สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับเดี๋ยวนี้น้องเฌอเบ็ทไม่ค่อยเต้นท่าเปิดตัวของช่องเราเลยนะ น้องเฌอเบ็ทเป็นไรเขินเหรอ สวัสดีครับผมนี่นะ FC มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ออมเล็ตโอ้ FC เยอะจังเลย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นี่เขินไหมเขินเขินน้องเฌอเบ็ทครับ น้องเฌอเบ็ทครับ วันนี้อยากวิ่งเล่นไหม
เอาออมเลยอย่าไปซื้อ
อยากไปซื้อนมเหรอไม่พาไปหรอกดูฝนดิโอ้โหฝนจะตกแล้วเนี่ย อะไรครับน้องเฌอเบ็ท เฮ้ยหัวใจนะน่ารักน่ารักนะ ออมเล็ตครับ ไปวิ่งเล่นกับ FC พาน้องไปวิ่งเล่นไปนี่สวัสดีครับไปชวนไปวิ่งเล่นกันไป นี่ครับผมก็มี FC นะมาชวนออมเล็ตเล่นวิ่งเล่นนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็คงให้กลับนะครับเพราะว่าดูเหมือนฝนจะตกนะครับผมดูฟ้าสิครับเพื่อนๆ โหน่ากลัวมากครับ นี่วิ่งกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาขอตัวไปดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก่อนนะครับ นี่ครับวิ่งครับโอ้โหเอามายังไม่ทันถึงเลยวิ่งไปแล้วโอ้ยนึกว่าแข่งกีฬาสีครับ นี่ออมเล็ตเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ โอ้วิ่งกันไปอ้าวล้มกันหมดแล้วครับระเนระนาด นี่นะครับผม วิ่งก็ต้องระวังกันหน่อยนะ ออมเล็ตเมื่อกี้ออมเล็ตเล่นอะไรกันครับ
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่งกันไปแล้วไหนน้องๆเขาชื่ออะไรบ้างรู้จักกันหรือยัง ลองถามซิ คนไหนอยากรู้จักคนไหนบ้างคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อน้องเก
น้องเกลนะครับผมนี่ชื่อน้องอะไรครับ นี่เคยดูช่องออมเล็ตไหมเคยดูหรือเคยดูช่องอาโอไหมรู้จักว่าชื่อช่องอาโอชื่ออะไรครับ
หนูเคยดูแต่ช่องออมเล็ตกับเฌอเบ็ทค่ะ
เอาจบเลยเนี่ยช่องอาโอก็ถ่ายออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแหละแต่ว่าเป็นช่องแยกครับผมชื่อช่อง KAIJIAW FILM นะโอ้ยน้องเฌอเบ็ทตีอาโอเคยดูไหมเคยดูใช่ไหม
ที่ทำคลิป เล่น Roblox
เล่น Roblox เอ้านั่นช่องพ่อเอ็ม <laughs> เอาเลยไปวิ่งเล่นกับน้องๆไป นี่นะครับผมก็จะมีเพื่อนใหม่มี FC นะครับผมถ้าใครเห็นก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ออมเล็ตวิ่งไงแล้วน้องไปไหนอ่ะอุ้ยน้องเขาไปอยากเล่นทรายหรือเปล่าน่ะ ออมเล็ตครับ ออมเล็ตครับ ฝนจะตกแล้วนะเดี๋ยวขอกลับก่อนนะครับ ไว้เล่นกันใหม่นะบ๊ายบาย โอ้เยอะแยะเลยโอ้เคยถ่ายรูปกับออมเล็ตด้วยเหรอครับเคยถ่ายที่ไหนครับ
เคยถ่ายที่ร้านขนม
อ๋อที่ร้านขนมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ออมเล็ตกลับก่อนนะเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะครับเล่นกันใหม่นะ
ตอนนั้น
ป่าออมเล็ตป่า
ไม่เข้าไปก่อน
เฮ้ยเขินนี่เก่งทำตัวไม่ถูก นี่นะครับผมน้องเฌอเบ็ทเขาเหงาเลยนะพี่ออมเล็ต FC เยอะ
เมื่อกี้เพื่อนมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เขาเพื่อนน้องเฌอเบ็ทเหรอเพื่อนพี่ออมเล็ตเหรอ อ๋อเหงาไหมเนี่ยพี่ออมเล็ต FC เยอะเนี่ยไม่มีคนเล่นด้วยเลย
เขาบอกว่าพี่เมย์กับเฌอเบ็ท
อ๋อพี่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทใช่ไหม ไปเราเอากระเป๋ากลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาช่วยถือนะ
อ๋อนานอกละ
หนักไหม
นอกสัก
เฌอเบ็ทถือกระเป๋าเร็ว อยากวิ่งเล่นต่อเหรอ อยากวิ่งเล่นต่อไหม
อยากเล่นไซต่อ
อยากเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวฝนตกแล้วเราไม่ได้เอารถใหญ่มานะเราขับมอเตอร์ไซค์มานะครับผมโอเคไหม ปิดคลิปให้โอหน่อยเร็วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไม่รู้ KAIJIAW FILM จะมีหนูอยู่ในช่องแหละ
<laughs> อืม